ทุกคนขอบคุณมากๆเลยค่ะ เมื่อวานเมื่อวานนี้ที่หน่อยโพสต์เอ่อ อะไรนะ โพสต์โลชั่นน้ำหอมไปหุยแบบว่าทักกันมาไลน์ถล่มมากๆเลย จริงๆแล้วมันขาด มันขาดไปนานมากเลยนะคะ มันขาดไปแบบขาดไปเป็นปียังอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆจริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ เรา จะกลับมาด้วยด้วยที่มันแบบมีหลายกลิ่น มีน้ำหอมยกขากลิ่นน้ำหอมยกขาอะไรต่างๆด้วย แต่ว่าพอดีว่าเออมันก็ยังไม่ไม่ทันอ่ะนะคะ ก็เลยอ่ะเอาเอากลิ่นที่แบบฮิตฮิตที่มันขาดไปนานอย่างเงี้ยเอาออกมาก่อน เพราะว่าลูกค้าคือแบบถามหากันหนักมาก เราก็เลยแบบเออเออก็ได้ก็ได้เอาออกมานะคะ แต่ก็มีไม่เยอะเมื่อเมื่อวานทักกันมาแบบ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่แบบว่าให้ที่ทุกคนรอนะคะ แล้วก็ให้การตอบรับดีทุกอย่างเลย แต่อันนี้มันหอมจริงๆค่ะทุกคนคือตอนนี้หน่อยก็จะหมดละ หมายถึงของตัวเองใช้นะคะกลิ่นอันนี้กลิ่นวอริองนะคะกลิ่นบรองหมดไปละ หมดไปละ แต่หอมมากค่ะ คือจะบอกว่า จะบอกว่า หอมหอมขนาดไหน สมมุติว่าเราทา เอ่ออย่างกลางคืนอย่างเงี้ยนะ เช้ามากลิ่นก็คือแบบ ยังหอมติดตัวแล้วก็
ติดที่นอน
ติดที่นอนห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หอมไปหมดเลย จะบอกว่าเราขายดีมากมากมากแบบขายดีมากๆ ตอนโควิดนะ ยิ่งตอนโควิดใหม่ๆเนาะเมื่อสามปีที่แล้วปะ
ถล่มทลายมาก
ขายถล่มทลายเลยเราก็งงว่า เอ๊ะ ทำไมถึงแบบขายดีขนาดนี้ โลชั่นน้ำหอมอ๋อนี่ลูกพอดีเลยค่ะพี่ๆอ่ะน้องมาอะไรขายลูกอมเหรอคะ
หอมคุณแม่หอมไหมคะ
คุณแม่หอมไหม น้องซาเนียเผลอไม่ได้นะคะ เพราะว่าเผลอไม่ได้น้องซาเนียก็คือว่าชอบชอบอะไรนะลูกหนูชอบหนูชอบเอาไปทาใช่ไหมเผลอไม่ได้เลยหอมไหมคะ หอมหอมมากๆนะคะ ก็ถ้าถ้าสำหรับใครแบบคือคือหน่อยจะต้องบอกว่าทุกคนลองดูนี่คือตัวหน่อยอ่ะชอบความหอมมากๆ คือน้ำหอมที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือบางส่วนนะคะ บางส่วนจริงๆ มีเยอะมาก บางเป็นแค่บางส่วนค่ะ แต่กลิ่น กลิ่นของเราจะเป็นอันนี้จะหมดแล้ว นี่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 อันนี้คือแบบ กลิ่นกลิ่นกลิ่นของน้ำอ่าโลชั่นโลชั่น ตัวหอมของปานันชิตานะคะ ก็จะมีสองกลิ่นค่ะทุกคนตอนนี้นะ ตอนนี้ที่มาถึงแล้วนะคะ มีสองกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นนี้ค่ะ ยิปแซงนะคะ แล้วก็ตัว Dior J'adore นะคะ